สวัสดีค่ะ คุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้พี่กานต์มาคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ แถวบางกรวยนะคะ ชื่อสัจจะนะคะ สัจจะคาเฟ่นะคะ ก็ร้านนี้ก็อยู่ริมคลองนะคะ ริมคลองก็เป็นคลองที่ต่อมาจากร้าน ริมคลองสตอรี่อะค่ะ เป็นคลองเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของอยู่กับปัจจุบันนะคะ เรื่องของหลายๆคนเนี่ยก็เครียดนะคะ หนึ่งคือเครียดเรื่องอะไร อดีตนะคะ ความผิดพลาดในอดีตนะคะ พี่กานต์ก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ สองก็คือเรื่องของกังวลอนาคตก็เป็นเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่อดีตเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็เอามาพัฒนานะคะ อนาคตนะคะ หลายๆคนก็กังวลอนาคต พี่กานต์ก็กังวลเหมือนกันตอนแรก ก็ชอบกังวลเหมือนกันค่ะ กังวลเรื่องอนาคตว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เศรษฐกิจจะเป็นไงดีไหมนะคะ เกษียณเราจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็มานั่งศึกษาธรรมะ ศึกษาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะทราบว่าเราควรจะอยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำปัจจุบันให้มีความสุข ทำให้เต็มที่นะคะ สิ่งที่อยากทำ ตั้งใจทำ ตั้งใจที่จะทำก็ทำในวันนี้นะคะ เพราะหลายๆคนก็ไม่มีวันพรุ่งนี้นะคะ พี่กานต์ก็จะมีหลายๆเคสที่นอนหลับไปนะคะ นอนหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีคือไม่มี ไม่ทรมาน ไม่ต้องไปหมดเงินค่ารักษานะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็คนในครอบครัวก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา มาจ่ายค่ารักษานะคะ บางคนรักษาอยู่หลายปีก็เสียชีวิตนะคะ ก็ทรมานอยู่หลายปีนะคะ ลูกค้าพี่กานต์ก็หลับไปนะคะ หลายเคสอยู่ ก็พี่กานต์ก็ทำเบิกให้ เพราะว่าเวลาเราขายเราขายอย่างถูกต้อง กรอกรายละเอียดชัดเจนนะคะ เคสไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเราก็พาตรวจนะคะ มีการขอประวัติโรงพยาบาลที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นการเบิกจะเบิกไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้มีความสุข ทำให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อนพี่กานต์บางคนก็ที่พี่กานต์ขายอุปกรณ์จักรยานไปเราขาย ขายไม่แพงนะคะ ก็แย่งกันซื้อแล้วผลสุดท้ายเราก็ให้เขาไปนะคะ ให้เขาไปในราคาถูกนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนกัน เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยที่จะพ่อเนี่ยจะให้พาไปดูที่ที่ซื้อไว้นานแล้วนะคะ ผลสุดท้ายก็ได้แต่ผัดไปผัดมา ผลสุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตก่อน เขาก็มานั่งเสียใจในทุกวันนี้ว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ควรจะผัดพ่อเขาควรจะพาพ่อเขาไป ดูที่ที่พ่ออยากอยากไปนะคะ แล้วก็มีเรื่องนิทานของญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ที่สามีภรรยานะคะ ภรรยาก็อยากจะไปดูทุ่งนะคะ ทุ่งดอกไม้นะคะ แต่สามีก็มัวแต่ทำงาน ผลสุดท้ายก็ ภรรยาตาบอดนะคะ สามีก็ได้แต่พาไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น ก็ได้ภรรยาก็ได้แต่สูดดมกลิ่นดอกไม้ นะคะ แต่ตามองไม่เห็นแล้ว นะคะ เรื่องพวกเนี้ยบางทีเราก็เรียนรู้จาก สิ่งต่างๆ หรือเรื่องเล่าจากคนอื่นนะคะ ก็จะทำให้เราเออมานั่งคิดได้ว่า ทำวันนี้นะคะ อย่าผัดไปผัดมา ผลสุดท้ายวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ